ตำนานบั้งไฟพญานาคตามตำนานการเกิดบั้งไฟพญานาคได้กล่าวไว้ว่า ตามพุทธประวัติความเป็นมาเมื่อครั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระองค์ได้เสด็จเผยแพร่พระศาสนาไปทั่วชมพูทวีป พญานาคีได้เกิดความเลื่อมใสและศรัทธายิ่ง จึงได้จำแลงกายเป็นบุรุษเพื่อขอบวชเป็นสาวก ค่ำคืนหนึ่งพญานาคีได้เผลอหลับไหลไปและคืนร่างเดิม พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงขอให้ลาสิกขา เนื่องจากเป็นเดรัจฉานจะบวชเป็นภิกษุมิได้ พญานาคีจึงยอมทำตามคำขอแต่ขอว่ากุลบุตรทั้งปวงที่จะบวชให้เรียกขานว่า นาค เพื่อเป็นศักดิ์ศรีของพญานาคก่อนเข้าโบสถ์ จากนั้นเป็นต้นมาจึงเรียกขานกุลบุตรทั้งหลายที่จะบวชว่าพ่อนาคต่อมาเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเสด็จไปโปรดพุทธมารดาเป็นเวลา3 เดือนเมื่อกลับสู่โลกมนุษย์ เหล่าบรรดาพญานาคีนาคเทวีพร้อมทั้งเหล่าบริวารจัดทำเครื่องบูชาและพ่นบั้งไฟถวาย ซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟพญานาค บั้งไฟพญานาคปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ บั้งไฟพญานาคหรือบั้งไฟผี เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ยังไม่สามารถหาคำอธิบายที่ชัดเจนได้ โดยมีลักษณะเป็นลูกไฟสีชมพูไม่มีกลิ่นไม่มีควันไม่มีเสียงพุ่งขึ้นเหนือลำน้ำโขงมีตั้งแต่ระดับ 1-30 เมตรแล้วพุ่งขึ้นไปในอากาศสูงประมาณ 50-150 เมตร เป็นเวลาประมาณ 5-10 วินาทีโดยจะเกิดปีละ1ครั้งเท่านั้นในช่วงวันออกพรรษาหรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ตามปฏิทินลาวซึ่งอาจตรงกับวันแรม 1 ค่ำหรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของไทย โดยแต่ละปีจะปรากฏขึ้นประมาณ 3-7 วันมากกว่า 90% ของจำนวนลูกบั้งไฟพญานาคในแต่ละปี จะพบที่จังหวัดหนองคายหน้าวัดไทยและบ้านน้ำเป อำเภอโพนพิสัยวัดอาหงอำเภอบึงกาฬวัดหินหมากเป้งและอ่างปลาบึกอำเภอสังคม ผู้ศึกษาปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคหลายกลุ่มพยายามอธิบายที่มาของปรากฏการณ์นี้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ เช่นคาดว่าอาจจะเป็นก๊าซมีเทนไนโตรเจน หรือฟอสฟอรัสที่เกิดจากการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์ใต้น้ำข้อมูลเพิ่มเติมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำเภอโพนพิสัยหลวงพ่อพระเสี่ยงพระคู่บ้านคู่เมืองชาวโพนพิสัยเป็นตำนานเล่าขานจากการสร้างของบุตรธิดากษัตริย์ลาวได้สร้างพระเสี่ยงพระสุข พระใสซึ่งคนไทยที่อัญเชิญจะไปประดิษฐ์ที่วัดพระแก้วแต่ไม่สามารถชักลากเกวียนไปได้ด้วยปาฏิหาริย์ชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่าพระเสี่ยงอยากประดิษฐานที่อำเภอโพนพิสัย เพื่อให้ทั้งคนไทยและคนลาวได้กราบไหว้ได้และมีความเชื่อว่าท่านเสี่ยงทายแม่นได้ตามคำอธิษฐานหลวงพ่อพระสุขชาวบ้านได้อัญเชิญมาจากฝั่งลาวขณะข้ามโขงเกิดพายุใหญ่แตกแพแล้วล่มทำให้พระสุขจมลงแม่น้ำโขง ชาวบ้านได้พยายามดำน้ำเพื่ออัญเชิญขึ้นมาบนบกแม้องค์ท่านไม่ใหญ่แต่ไม่สามารถชักลากขึ้นมาได้จึงชื่อว่าพญานาคได้ขอบูชาพระสุขไว้ที่ใต้ท้องน้ำไว้เพื่อบูชาสักการะจนบัดนี้ก็ไม่ได้สามารถนำขึ้นมาได้ จึงเรียกเวิ้งน้ำที่พระสุขจมลงไปที่อำเภอโพนพิสัยว่าเวิ้งพระสุขและได้ทำพิธีบวงสรวงสร้างองค์จำลองพระสุขประดิษฐานที่วัดหลวงอำเภอโพนพิสัยซึ่งในวิหารนั้นจะมีน้ำหยดลงจากหลังคาวิหารตลอด จะเรื่อสร้างแก้ไขใหม่ก็ยังมีน้ำหยดจนชาวบ้านเชื่อว่าเป็นน้ำจากพญานาคที่ปกป้องรักษาพระสุขแล้วให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาให้บูชาตลอดทุกฤดูกาลถ้ำพญานาคที่วัดไทยริมแม่น้ำโขอาจารย์โพนิสัย สร้างจำลองเมืองบาดาลของพญานาคว่ามีกี่ชั้นและมีพิธีสะเดาะเคราะห์วัดโพชัยอำเภอโพนพิสัยที่ประดิษฐานพระทองสำริดเก่าแก่นับพันปีและหลักศิลาจารึกลาว